สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ อันดับแรกก็ต้องสวัสดี Happy New Year ทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมก็ขอให้ปีใหม่นี้นะฮะทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ แล้วก็สู้กันต่อไปนะครับผมกับ นั่นแหละ <laughs> โอเคนะครับวันนี้ฮะเรามีสปอนเซอร์ใหม่เข้าตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ จาก USAM นะครับผม USAM ก็เป็นบริษัทนะครับที่ผลิตเกี่ยวกับอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับหัวชาร์จ power bank สายชาร์จต่างๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยเพิ่งจะรู้จักกับ USAM เป็นครั้งแรกนะ แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้จักกันบ้างนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะรู้จักเป็นครั้งแรกเหมือนผมนะครับ USAM เนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่มาจากฮ่องกงนะครับ ก็เป็นบริษัทผลิตเกี่ยวกับ gadget ต่างๆนะครับ เหมือนพวก ZMI เหมือนพวก Xiaomi QCY อะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้เขาจะเป็นเน้นเรื่องของ Ecosystem ในจักรวาลเขานะครับ อย่าง power bank ที่เราจะรีวิวกันในวันนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปเป็น magnetic นะครับ ติดกับหัวชาร์จอะไรต่างๆนานาได้เลย ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะว้าวใน Product ของเขามากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัว Product กันอีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย มันเป็น Ecosystem ยังไงนะครับ เราสามารถถอดหัวนี้เอาไปเชื่อมกับหัวนั้นในผลิตภัณฑ์ของ USAM ได้หมดเลยนะครับ วันนี้ฮะเราจะมารีวิว power bank ครับ USAM PD 45 วัตต์ Duo Output Fast Charging Power Bank with Type C Magnetic Retractable Cable Module นะฮะ ก็ชื่อยาวชิบหาย ต้องบอกว่า packaging เนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักเลย ตอนแรกตัวแค่นี้นะผมคิดว่าแบบเออมันไม่ได้หนักอะไรหรอก หนักอยู่นะทุกคนนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น Fast Charge Power Delivery 45 วัตต์นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นหัวที่แยกออกมาเหมือนหน้ากล่องครับ เนี่ยคือไอ้หัวเนี้ยนะเราสามารถเอาไปเชื่อมกับตัวอื่นได้นะครับ หัวเนี้ยมันจะมีทั้งหมด2 type นะ คือเป็นสายแบบ Type C แล้วก็เป็นสายแบบ iPhone นะครับ สาย Lightning นั่นเอง และไอหัวเนี้ยเราสามารถเอาไปใช้กับผลิตภัณฑ์อื่นๆของทาง USAM ได้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ถ้าท่านดูจากรูปเนี่ยท่านจะอ๋อทันทีเลยว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ คือมันสามารถแปลงร่างได้นะครับ จะแปลงร่างไปเป็นหัวชาร์จแบบของยุโรปจะแปลงร่างเป็นหัวชาร์จแบบเอเชีย หรือแปลงร่างเป็นหัวชาร์จแบบอย่างอื่นอะไรเงี้ยนะครับ คือมันจะสามารถแปลงร่างเป็น Transformer ได้นะครับ ซึ่งอันนี้คือความพิเศษของทาง USAM นะฮะว่าเอ้ย Ecosystem ของเขาเขาทำออกมาให้แบบหัวเดียวสลับไปได้สลับไปได้ เราไม่ต้องมาซื้อแบบ power bank ใหม่ เราไม่ต้องมาซื้อหัวใหม่สายใหม่พกยุงลังอะไรเงี้ยนะครับ หัวเดียวเปลี่ยนได้หลายสถานการณ์นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ตัว power bank กันดีกว่า ตัวนี้มีความจุที่ 18,000 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็เป็น fast charge output แบบ 45 วัตต์นะครับ ชาร์จ Android นะครับ ชาร์จ iPhone เร็วแน่นอนนะครับ รวมไปถึงว่า Type C เนี่ยนะครับ ตรงหัวมันเนี่ยสามารถยืดออกได้นะครับ ก็คือเป็นแบบสายนั่นเองนะครับ ม้วนเก็บอะไรเงี้ยเหมือนสายไฟบ้านเราได้เลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเป็น modular design นะครับ ก็คือดีไซน์แบบเชื่อมต่อได้แบบหลายฟังก์ชันหลาย gadget นะครับผม แล้วก็ packaging เขาทำออกมาดูดีนะทุกคน นึกว่าเป็น inter brand นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปแกะกันก่อนเพราะว่าตอนแรกอ่ะไม่รู้จักแล้วก็รวมไปถึงว่าเฮ้ยมันเคยมี power bank แบบนี้บนโลกหรอวะนะเท่าที่ผมแบบเคยเล่นมาอะไรเงี้ยไม่เคยเห็นนะ power bank ที่เป็นแบบหลายฟังก์ชันอะไรขนาดนี้นะทุกคน ตอนนี้มาแกะกล่องให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับ packaging ทำออกมาดีผมให้10เต็ม10นะแล้วก็รวมไปถึงน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักเลยรู้เลยว่าเป็นของที่ค่อนข้างมีราคานะครับพอพูดถึงราคาแล้วเดี๋ยวเราแจ้งราคาของตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ถ้าสั่งซื้อใน Lazada Shopee เนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ 1,360 บาทนะครับซึ่งตอนนี้คือเป็นโปรลดอยู่นะ 1,360 นะครับในเว็บเนี่ยนะครับเขียน 2,700 บาทนะครับซึ่งผมคิดว่าราคามันน่าจะประมาณ 1,300 นี่แหละนะครับเขาก็น่าจะเขียนแบบเลขการตลาดไปงั้นนะครับซึ่ง 1,300 เนี่ยนะครับผมมองว่าคุ้มนะกับการที่แบบเฮ้ยเราใช้แบบเป็น Ecosystem ได้ถ้าเกิดบางคนอยากจะใช้เป็น Ecosystem นะผมมองว่าคุ้มมากเพราะคุณไม่ต้องไปซื้อหัวใหม่คุณซื้อไอ้ตัวแค่แบบเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน gadget ว่าคุณจะเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรแค่นั้นพอนะครับเปิดมามีคู่มือครับคู่มือก็เป็นภาษาจีนนะครับไม่ได้เป็นแบบเป็นอินเตอร์นะครับผม ภาษาจีนล้วนนะครับแล้วก็มีแบบพวกเลขพวกอะไรเงี้ยอยู่นะครับน้ำหนักเจ้าตัวนี้อยู่ที่401 กรัมนะ ไม่น่าละมันหนักอยู่นะครับ401 กรัม ในกล่องมีแค่นี้เลยครับ หนักแค่อันเดียวแล้วก็ผมบอกเลยว่าตัวนี้หนักมากๆนะครับอาจจะไม่เหมาะสำหรับการเอาไปพกพาใส่กระเป๋าสะพายข้างแบบกระเป๋ากระทัดรัดอะไรเงี้ยคาดอกอะไรเงี้ยครับก็อาจจะไม่เหมาะนะอาจจะเป็นสายแบบเดินทางไกลนะครับเดินทางไกลเดินทางไปพักตากอากาศหลายวันอะไรเงี้ยอาจจะคุ้มนะครับ แต่ว่าถ้าแบบเอาแค่แบบไปปากซอยหน้าบ้านไปนั่งร้านคาเฟ่อะไรเงี้ยผมว่าอาจจะหนักเกินไปนะครับนี่คือตัวหน้าน้องเขาครับเฮ้ยน่ารัก นะฮะน่ารักน่าชัง นี่นะครับอันนี้คือจะเป็นด้านหน้านะนี่45 วัตต์เขียนไว้นะครับสีขาวเลยแล้วก็เราสามารถถอดน้องเขาออกมาได้แบบนี้ครับแยกร่างนะครับแล้วคุณก็สามารถเอาหัวเนี้ยไปเสียบกับอันอื่นที่เป็น gadget ใน Ecosystem ของเขาได้หัวชาร์จนะครับต่างๆหัวชาร์จยุโรปหัวชาร์จ USA หัวชาร์จเอเชียนะครับได้หมดนะครับผมแล้วก็ไอตัวสายเนี่ยที่ผมบอกว่ามันม้วนเหมือนสายไฟเราคือตรงนี้นะครับนะนี่มันยืดอย่างนี้ได้นะครับความยาวก็นี่อย่างนี้เลยนะครับเป็นเหมือน <laughs> พยาธิเส้นตืดอะ <laughs> นะครับคือ ยืดได้อย่างนี้แล้วก็จะมีเสียงด้วยนะเราลองฟังเสียงนะ นี่ล็อกได้ด้วย นะครับมันคือเหมือนตลับเมตรเหมือนตลับเมตรมันคือตลับเมตรเลยนะครับยืด ปักนะครับจนสุดนะจนสุดมันจะมีล็อกแบบกึกหนึ่งอ่ะเหมือนตลับเมตรเป๊ะๆเลยครับดึงมานิดนึงนะครับแล้วทีนี้ถามว่าเราหยุดกลางทางได้ไหม เฮ้ยได้นะครับเนี่ยคือเราเลื่อนมาแล้วเราก็กระตุกทีนึง นี่คือล็อกแล้วนะครับสามารถแบบเลือกความยาวนะครับของสายได้เลยนะครับถ้าสุดเนี่ยผมมองว่าน่าจะประมาณเกือบๆ1เมตรได้ปะแต่ว่าไม่ถึง1เมตรหรอกแต่ก็ประมาณ1เมตรอะมาตรฐานนะมาตรฐานสายชาร์จก็ประมาณ1เมตรนะครับคือยาวมากอะนะครับหรือจะเอาแบบสั้นๆเนี่ยสั้นๆก็ได้นะครับหัวที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นหัว USB-C เพราะว่าผมจะเอามาใช้กับ iPhone 15 Pro Max ของผมนะก็จะลองด้วยว่าชาร์จได้ไหมนะครับเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันไปว่าเอ้ยสายชาร์จ Android บางประเภทเนี่ยเขาจะไม่รองรับiPhone 15 Pro Max แต่ว่า Apple ก็ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าอัปเดต iOS ล่าสุดเนี่ยนะครับคือรองรับทุกสายแล้วไม่ว่าจะเป็น USB to C หรือว่าจะเป็น USB C to A เนี่ยเขารองรับหมดแล้วแต่ว่าเราก็เอามาลองให้กับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็เชื่อมั่นนะครับว่าเอ้ยมันใช้ได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับอ่ะอันนี้คือตรงหัวเขานะครับแล้วก็ตัว power bank อันนี้คือเป็น power bank เพียวๆนะครับน้ำหนักประมาณผมว่าถ้าตัดไอ้ตัวนี้ออกอ่ะอันนี้น่าจะเหลือประมาณ300 กรัมนะฮะคือหนักนะครับคือไอ้ตัวหัวเนี่ยเบามากพกพาได้สะดวกเลยฮะอันนี้เบาสุดๆแต่เนี้ยคือหนักมากนะครับข้างบนหัวก็จะเป็นแบบ magnetic อย่างนี้นะครับ เห็นไหมก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ แล้วก็นะครับตรงข้างๆนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับเป็นปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับก็ถ้าเรากดทีนึงเนี่ยนะครับก็จะมีบอกสถานะตรงนี้ครับตรงรูชาร์จเลยจะมีบอกสถานะจะมีทั้งหมด4ขีดครับตอนนี้เหลือ3ขีดนะเพราะว่าของส่งมานานแล้วนะครับเพิ่งจะถ่ายคลิปให้เขานะแล้วก็ตัว Input Charge นะครับ Input Charge ก็เป็นแบบ Fast Charge ด้วยคุณสามารถเอาหัว Fast Charge เนี่ยมาชาร์จ Power Bank ตัวนี้ได้นะครับแล้ววิธีการใช้ครับวิธีการใช้ก็ง่ายๆครับคุณก็เอาหัวแม่เหล็กนะครับเอาด้านแม่เหล็กนะครับเข้าหากันแล้วก็ปลั๊กดูดแน่นมากๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมลองดูว่าถ้าผมแบบถือแต่หัวมันหลุดไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะหลุดเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะ เฮ้ย Amazing อ่ะไม่หลุดอ่ะโอ้ว้าว very good ไม่หลุดว่ะทุกคน เป็นไปได้ว่ะเป็นไปได้ว่ะ นะครับไม่หลุดแต่ว่าถ้าแงะออกเนี่ยใช้แรงดึงเนี่ยมันออกนะครับแต่ว่าถ้าแงะ ก็ไม่หลุดแต่ว่าก็ต้องดูระยะยาวนะว่าแบบมันจะยังแน่นอย่างเงี้ยตลอดไหมนะครับคือมันเป็นเหมือน charging station มากกว่านะสำหรับผมอะคือเราวางไว้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ดึงมาชาร์จอย่างเงี้ยแล้วเราก็วางไว้บนโต๊ะอย่างเงี้ยได้เลยนะครับคือปกตินะครับ pain point ของตัว power bank ตามบ้านเราเนี่ยนะครับคือ 1 เราจะต้องแยก power bank กับสายชาร์จถูกไหมครับสายชาร์จอย่างหนึ่งนะครับตัว power bank อย่างหนึ่งถ้าเป็นแบบดีๆหน่อยตัว power bank มี MagSafe แต่ MagSafe เนี่ยมันก็ชาร์จได้ไม่เร็วเท่ากับใช้สายอยู่แล้วแต่บางครั้งที่เรารีบๆเราก็อาจจะลืมสายชาร์จไว้ที่บ้านเราก็เหลือแต่ตัว power bank นะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดบางท่านไม่ได้ใช้ MagSafe นะครับเป็น iPhone รุ่นที่ไม่รองรับ MagSafe เนี่ยโอ้ชาร์จ wireless เนี่ย ชาติหน้ากว่าจะเต็มนะครับรวมไปถึงว่าขยับนิดหน่อย wireless มันก็หลุดแล้วนะครับตัว USAM ตัวนี้นะครับผมมองว่ามันก็อาจจะช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ช่วยลดโอกาสนะครับที่จะลืมสายชาร์จอะไรแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยคือเวลาคุณพกไปคุณก็พกไปอย่างเงี้ยเลยนะครับคุณมันคงไม่มีใครผมว่าไม่มีใครมาถอดหัวอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อยู่บ้านนึกออกไหมคือเวลาคุณชาร์จเนี่ยหรือว่าคุณเอาใช้งานเนี่ยยังไงหัวเนี่ยมันต้องติดกับอันเนี้ยอยู่แล้วแล้วเวลาคุณเอาไปคุณก็เอาไปทั้งอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะครับซึ่งสายมันก็มีตรงนี้อยู่แล้วนะครับและอย่างที่ผมบอกไปว่าสายเนี่ยเขามีให้เลือก2แบบคือแบบ Lightning และแบบ Type C นะครับก็เลือกซื้อตามโทรศัพท์ของเราได้เลยนะครับใครใช้ Type C ก็ซื้อ Type C ได้ นะฮะรวมไปถึงว่าตัวนี้คือมันสามารถยืดได้ยาวแบบนี้เลยนะครับมันไม่ใช่ว่าเราต้องแบบบางท่านใช้สายสั้นๆก็อาจจะต้องมาแบบละมิดละมีนึกออกไหมนะครับแต่ว่านี่คือยาวได้เลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงว่า 18,000 มิลลิแอมเนี่ยโอ้โหมันชาร์จได้ทั้ง iPad มันชาร์จได้ทั้งแล็ปท็อปเลยนะครับคือมันเพียงพอต่อการใช้งาน1วันแล้วตัวเนี้ย Fast Charge 45 วัตต์นะคุณ คือมันหายากมากนะครับที่ power bank จะชาร์จ 45 วัตต์ส่วนมากจะแบบ fast charge ส่วนมากก็ 20 กว่าวัตต์ 30 วัตต์มากสุดนะครับที่ผมเคยเห็นนะแต่ตัวเนี้ย 45 วัตต์ คือมันเร็วเท่าๆกับการใช้หัวชาร์จแบบ fast charge ที่มาจากกล่องเลยนะครับเพราะว่าอย่างแบบโทรศัพท์บางรุ่นเนี่ยให้ fast charge มายังไม่ถึง 45 วัตต์เลยนะอย่าง Samsung แถมมาในกล่องก็ 25 วัตต์นะแต่ตัวโทรศัพท์รองรับ 45 วัตต์อย่างเงี้ยนะครับหรือ iPhone เงี้ยแถมมา 20 วัตต์ 18 วัตต์อย่างเงี้ยอันเนี้ย 45 วัตต์นะครับคือ สุดยอดมากแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงว่าชาร์จออกเนี่ย 45 วัตต์ชาร์จเข้าเนี่ยก็ fast charge นะแต่ไม่ถึง 45 วัตต์หรอกแต่ว่ามันก็แบบ รองรับเทคโนโลยี PD อ่ะนะครับก็คือชาร์จเร็วเข้าได้นะครับ 18,000 มิลลิแอมป์ถ้าคุณใช้หัวชาร์จแรงๆเนี่ยชาร์จเนี่ยนะครับแป๊บเดียวก็เต็มนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองว่าถ้ากับ iPhone 15 Pro Max นะครับแล้วก็เป็นสาย Type C เนี่ยจะชาร์จเข้าไหมนะครับผมขออนุญาตดึงออกมาให้มันยาวๆก่อนนะครับแล้วก็ผมจะได้เสียบให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยนะฮะอ่ะเรามาดูกันว่าจะ ชาร์จเข้าไหมนะครับ ชาร์จเข้านะครับเห็นไหม นะครับก็แสดงว่าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานชาร์จ iPhone 15 Series ได้นะครับหายห่วงนะเนี่ยคือมันเอามาไว้แบบคุณพกไปที่ทำงานอะอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างผมพกมาที่ทำงานใช่ไหมผมก็วางไว้แล้วก็แบบเนี่ยเล่นมือถือได้เลยนะครับคือมันแบบ มันสวยนะแล้วก็แบบว่าเนี่ยดูดิคือมันวางไว้มันแบบทุกอย่างมันดูมินิมอลมากนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีที่มันดีนะเรื่องของดีไซน์เรื่องของสีเนี่ยเขาก็ออกแบบมาดีนะคุณดูดิวางไว้บนโต๊ะเนี่ยคือแบบว่าดูแบบเป็นเจ้าพ่อ gadget มากๆนะครับแล้วก็สีเนี่ยมีให้เลือก2สีนะครับก็คือสีขาวอย่างนี้แล้วก็สีดำนะครับสีดำก็ได้เป็นสีดำด้านนะอย่างขาวอันเนี้ยก็เป็นขาวด้านนะครับคือเขาออกแบบผลิตภัณฑ์มาดีจริงๆนะสวยมากแล้วก็ถูกใจผมสุดๆนะครับขอขอบคุณทาง USAM อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะพูดถึงข้อดีกันไปเยอะละมีข้อพิจารณาไหมมีแน่นอนนะครับอุปกรณ์ gadget ทุกอย่างบนโลกมีข้อดีข้อเสียกันหมดนะครับข้อพิจารณาอย่างแรกนะครับ คือผมไม่นับว่าเป็นข้อเสียเป็นข้อพิจารณานะก็คือเรื่องของน้ำหนักอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวเนี้ยอาจจะไม่เหมาะกับคุณผู้หญิงที่ชอบพกพา power bank เล็กๆนะครับอาจจะลองไปใช้ power bank ที่เป็นแบบอย่างของ e-loop ที่เป็น MagSafe ติดด้านหลังได้เลยตัวเล็กๆ 10,000 มิลลิแอมแบบนั้นจะเหมาะกว่าสำหรับคนที่ต้องการพกพานะครับทำงานข้างนอกได้ travel บ่อยนะครับอันนั้นจะเหมาะมากกว่านะครับเรื่องของน้ำหนักอันนี้คือเหมาะกับ target แบบเฉพาะเจาะจงจริงอย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณขับรถนะครับคุณจะไปทำงานด้วยรถยนต์นะครับหรือว่ามอเตอร์ไซค์มีช่องว่างแล้วก็ต้องการที่จะใช้ iPad ต้องการที่จะใช้โทรศัพท์ในการทำงานเนี่ยตัว USAM ตัวนี้จะเหมาะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป 18,000 มิลลิแอมมันชาร์จ iPad ได้เต็ม 2-3 รอบมันชาร์จมือถือได้เต็ม 4-5 รอบนะครับคือมันสามารถชาร์จได้แบบหลาย gadget ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือเป็นแบบแท็บเล็ตที่เป็น power ใหญ่ๆนะครับตัวนี้จะเหมาะเป็น station นะครับเป็น power bank station มากกว่าถ้าผมแบบให้นิยามมันนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็น คุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงที่ ต้องแบบ travel ตลอดเดินตลอดผมยกตัวอย่างอย่างพ่อค้ามือถืออย่างเงี้ยนะครับที่เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปนัดรับคนนี้ไปนัดรับคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าเหมาะกับ power bank ที่เป็นตัวเล็กๆมากกว่านะครับนะก็หลายๆแบรนด์นะครับแปะได้เลยตัวเล็กๆ 10,000 มิลลิแอมก็ชาร์จแบบเร็ว 18 วัตต์ 20 วัตต์ก็เพียงพอแล้วนะครับไม่จำเป็นที่ต้องแบบมาใช้ station อะไรใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ถ้าใครเดินทางนะครับไปต่างจังหวัด 3-4 วันอย่างเช่นนะครับไปเที่ยวเกาะทะเลไปเที่ยวภูเขาที่ไปอยู่หลายๆวันอะไรเงี้ยนะครับผมว่าพก USAM ไปด้วยอุ่นใจนะครับแล้วก็ต้องหลายๆ gadget ด้วยนะถ้าแค่มือถือเดียวผมว่าก็ยังไม่คุ้มนะแต่ถ้าแบบมี iPad มี MacBook อะไรเงี้ยนะครับมีแล็ปท็อปมีแท็บเล็ตเนี่ยผมว่าตัวนี้มีไว้อุ่นใจนะครับเพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราเข้าที่พักอยู่แล้วนะครับเราเอารถยนต์ไปอยู่แล้วนะครับการพก USAM ไปเนี่ยไม่ได้ยากลำบากเลยถึงแม้ว่าน้ำหนักมันจะพอมีแบบ400 กรัมอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าน้องเขาไม่ได้แบบตัวใหญ่พกพาลำบากนะครับตัวนี้มันเท่ากับกระป๋องแบบน้ำอัดลมเลยนะเล็กกว่ากระป๋องน้ำอัดลมด้วยซ้ำอ่ะนะครับคือมันค่อนข้างมีน้ำหนักก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้พกพายากครับแล้วก็ไม่ได้ใช้พื้นที่ในกระเป๋าเยอะนะครับตัวนี้ผมว่าถ้าเป็นเที่ยวนะครับจะเหมาะมากกว่านะครับผมแล้วคือประเด็นคือมัน 45 วัตต์อ่ะมันว้าวตรงนี้แหละคือเดี๋ยวนี้ power bank 45 วัตต์คือเล็กเท่านี้แล้วเหรอนะครับเพราะว่าถ้าในยุคผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าน้องๆอาจจะเกิดไม่ทันนะคือยุคผมเนี่ย power bank 4ไม่มีอ่ะ45 วัตต์ไม่มีแหละเอาแค่แบบ 20 วัตต์อ่ะตัวแม่งเท่าแบบเท่า magazine ปืนไรเฟิลอะนะครับคือมันใหญ่ขนาดนั้นอะทุกวันนี้คือเขาย่อมาให้เหลือแค่นี้แล้วนะครับผมมองว่าเอ้ยแบบเนี้ยแม่งโคตรคุ้มนะครับแล้วก็ตัวหัวชาร์จของเขาอะเนี่ยอันเนี้ยคือแม่งโคตรดีนะครับคือสามารถถอดแบบไปใส่ accessory ของเขาต่างๆนานาได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองติดต่อทาง USAM ไปดูว่าเฮ้ยผมชอบผลิตภัณฑ์เขานะผมขอแบบไอตัวอื่นที่มันใช้กับหัวเดิมเนี่ยนะครับได้ไหมนะครับแล้วก็เราก็จะได้เอามารีวิวนะครับเดี๋ยวผมจะลองติดต่อเขาไปดูถ้าเขาใจดีเขาก็อาจจะให้มานะครับผมเขาอาจจะให้มายิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ นะครับเยอะๆเนี่ยเขาอาจจะให้เรามาแล้วเราก็อาจจะได้เอามาลอง test ลองรีวิวกันดูว่าดีไหมนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมอยากจะเห็นเนี่ยฝากกดไลค์ให้กับเราด้วยนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะลอง test ก่อนที่เราจะจากลากันไปในวันนี้นะครับก็คือตัวนี้มันกำลังชาร์จอยู่แล้วผมอยากรู้ว่าถ้าผมปักมันเนี้ยมันออกเลยมันจะเกิดอะไรขึ้นโทรศัพท์ผมจะพังหรือเปล่าตอนนี้คือกำลังชาร์จอยู่นะครับอ่ะผมลองเอาหัวออกเลย อ่ะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเอาหัวออกเลยก็คือโทรศัพท์เลิกชาร์จนะครับแล้วก็ power bank ก็ยังอยู่ดีไม่มีเกิดประกายไฟไม่มีอะไรนะครับสมมติว่าระบบ safety ของเขาเนี่ยการตัดไฟเนี่ยต้องดีนะครับถึงจะได้แบบอย่างนี้นะฮะปกติแล้วถ้าเกิดว่าเรากระชากอะไรเงี้ยออกเลยเนี่ยถ้าเป็นตัว power bank ที่ไม่ดีเนี่ยนะครับอาจจะเกิดการชำรุดเสียหายได้นะครับอ่ะผมติดไปเหมือนเดิมปั๊บชาร์จเหมือนเดิมนะครับ ดีนะครับผมชอบนะผมชอบเลยอันนี้คือผมให้9เต็ม10ตัดเรื่องน้ำหนักนิดหน่อยนะครับแต่ก็เข้าใจได้แหละแต่ว่าผมแบบตีมันหน่อยแล้วกันเดี๋ยวมันจะแบบดีเกินไปนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับสำหรับตัว USAM นะครับผมเพิ่งเห็นว่ามันเป็น XMF Series ซึ่งเราไม่รู้ว่าชื่อจริงๆอ่ะมันชื่ออะไรนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันก็น่าจะชื่อแบบ IPD 45 วัตต์ยาวๆที่เราได้เกริ่นไปนี่แหละอ่ะใครสนใจนะครับตัว USAM PD Power Delivery 45 วัตต์ตัวนี้นะครับ Power Bank 18,000 มิลลิแอมนะสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอของเราได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้ description แล้วนะครับก็จะเป็นลิงก์ของทาง Official เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นของปลอมแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะรับประกัน 1 ปีเต็มด้วยนะครับใครที่แบบอยากจะอ่านสเปคอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถกดลิงก์เข้าไปแล้วก็อ่านได้เลยนะครับเพราะว่าสเปคที่เขาเขียนลงไปเนี่ยละเอียดยิบนะครับแล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับใครอยากจะศึกษาอะไรเพิ่มเติมก็สามารถดูได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ผมกับทาง USAM ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอีกครั้งหนึ่งครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับแล้วก็อยากจะดูอุปกรณ์อื่นๆของทาง USAM อีกที่เป็น Ecosystem ของเขาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดเขาเห็นยอด reach มันเยอะเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะส่งนะอุปกรณ์มาให้เราเพิ่มนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฮะฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆทางผมด้วยนะครับเอาไว้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ